ใส่กำไล EM ส่งลูกไปโรงเรียน ใบเตย สุธีวัน ทำหน้าที่แม่หลังรับอิสระ แฟนๆแห่ทักลุคนี้สวยฉ่ำมาก เต็ม10ไม่หัก ใบเตย สุธีวัน กลับมาทวงบัลลังก์ลุคนี้สวยฉ่ำมาก หลังจากที่ใบเตยอาร์สยาม หรือใบเตย สุธีวัน ได้รับการประกันตัวชั่วคราว และต้องใส่กำไล EM และรายงานตัวตามกำหนด เจ้าตัวก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง แถมยังเดินสายร้องเพลงรัวๆเลยจ้า และถ้าใครติดตาม IG จะเห็นได้ว่า เจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพในลุคสวยๆ ให้แฟนๆได้ชมอยู่เป็นประจำ ล่าสุดใบเตยได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในชุดเดรสสีขาว ทวงบัลลังก์กลับมาสวยฉ่ำเรียบหรูดูแพง บอกเลยว่าลุคนี้เต็ม10ไม่หัก ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของสาวใบเตยสนั่น สวยมากๆๆๆใบเตยคนสวยงามมากค่ะ สวยมากๆเลย สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ ลุคนี้สวยฉ่ำ เรียบหรูดูแพงมาก